หนูเห็นใจกสทช.ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานน่ะแล้วเขามีหน้าที่โดยตรงถ้ามีคนไปร้องเยอะแล้วเขาไม่ทำงานเดี๋ยวเขาก็โดนเหมือนกันแล้วหนูไม่รู้นะหนูอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะหนูรู้สึกว่าเนี่ยมันคือแม้ตัวเขาไม่อยู่แล้วแต่ว่าอิทธิฤทธิ์เขายังคงมีอยู่เพราะว่ารายการที่หนูไปออกมันเกี่ยวกับพี่ตีด้วยนะหนูไม่รู้ว่าไอ้คนไปร้องตอนนั้นเป็นพี่ตีสุวรรณหรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าคำสั่งมันเพิ่งออกมาเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องนิดนึงหนูก็ต้องขอโทษเพราะว่าหนูว่าตามข่าวจริงๆอ่ะไม่ทราบแล้วก็เห็นข่าวที่สำนักข่าวเอามาแชร์เนาะที่ว่ากสทช.เขามีคำสั่งให้รายการโหน กระแสงด1 วันรู้สึกจะเป็นวันที่7 มิถุนาหรือไงไม่ทราบแล้วก็หนูไปดูรายละเอียดข่าวปรากฏว่ามันมีเทปที่หนูเคยไปออกด้วยแล้วถูกร้องเรียนแต่ว่ามันหลายปีไปแล้วนะคะตอนศึกใหม่ๆเลย แพรรี่พร้อมฟาดอะไรนั่นน่ะแต่ก็ไม่ใช่เทปหนูเทปเดียวนะคะมันหลายเทปก็เข้าใจการทำหน้าที่ของกสทช.เขาอะนะคะเขาก็ต้องมีหน้าที่เพราะว่าคนไปร้องเรียนเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงโทษหนักอะไรนะคะเท่าที่ดูก็แค่1 วันงดแล้วเขาก็เห็นว่ามีรายการโหนกระป๋องโหนอะไรมาแทนนะคะหนูว่าป๋าหนุ่มเมาอยู่แล้วค่ะก็ได้ถือว่าได้พักผ่อน1 วันไม่มีอะไรแต่ว่าหนูในฐานะที่แบบไปออกรายการเนาะแล้ว feel มันตอนนั้นน่ะเราก็แบบ <laughs> มันเหมือนก็ชงให้พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนแบบพูดตรงด้วยแล้วบางทีเราก็ลืมไปว่าไอ การเผยแพร่ของสถานีอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ในกฎในระเบียบอะไรเงี้ยบางทีเราใช้คำพูดแน่นอนแหละถ้ามันเป็นรายการออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็พูดได้อะไรเงี้ยแต่บางทีหลุดไปอะไรไปเราก็ขอโทษเขา
แสดงว่าเราก็
ว่ามีส่วน
อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งยอมรับเลยเพราะว่า feel บางทีมันแบบมันก็สมควรเหมือนกันนะคะบางทีก็รู้สึกว่าสมควรแหละที่ต้องพูดแบบนั้นแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็มันก็เป็นมาตรฐานด้วยว่านั่นแหละต่อไปรายการที่แบบเชิญแขกเชิญอะไรไปเขาก็ต้องทำการบ้านหรือแม้แต่ตัวของแขกรับเชิญอันนี้พูดถึงตัวเองนะคะนี่โทษตัวเองว่าเวลาไปออกมันก็ต้องอะไรเรารู้แหละว่าเราอยากพูดอะไรแบบตรงไปตรงมาแต่เราก็ต้องให้เกียรติสถานีให้เกียรติรายการแล้วก็ให้เกียรติคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติก็มีคุยกันบ้างนะคะกับพี่หนุ่มแต่เรื่องนี้ยังมีเห็นแต่ว่าพี่หนุ่ม ไปคุยกับคนที่หนูรู้จักนะคะแล้วเขาก็แจ้งว่าเขาบอกว่าแพรรี่เข้าใจผิดจริงๆมันไม่ใช่เทปแพรรี่หรอกอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่หนูดูข่าวมันขึ้นมาเลยเทปแรกอะแพรรี่พร้อมฟาดอย่างเงี้ย โอ้หนูว่าถ้าจะให้กำลังใจพี่หนุ่มให้กำลังใจพวกเราเองเถอะค่ะ คนอย่างพี่หนุ่มไม่เป็นคนที่ไม่ใครไม่ต้องไปให้กำลังใจเขาหรอกนะคะแต่ว่าแค่นี้เขาเอาอยู่หนูมั่นใจว่าพี่หนุ่มเอาอยู่
แล้วยังไง
เราไม่คิดว่าที่เราพูดมัน จะผิดระเบียบผิดอะไรเขาขนาดนั้นนะครับตอนนั้นน่ะไม่ทราบจริงๆโดยข้อบังคับโดยข้อระเบียบของกสทช.อะไรเงี้ยหนูไม่ทราบค่ะ
ตัวเองมากขึ้นใช่ไหมแพรรี่
มันมี2 ช่วงค่ะมันมีช่วงที่ on TV กับออนไลน์ on TV เราก็จะแบบ keep นิดนึงถ้าเดี๋ยวออนไลน์แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
แต่เราก็ ออกโหนกระแส
บ่อยบ่อยค่ะบ่อยบ่อย
เป็นนางเอกโหนกระแสท่านหนึ่ง
แล้วก็แต่ละเรื่อง แล้วแต่ละเรื่องที่ไปออกมันก็มีแต่เรื่องหนักๆอ่ะมันไม่มีเรื่อง soft ๆให้เราไปพูดเลยอ่ะแต่ละเรื่องก็แบบโอ้หนักจิตมากเลยอ่ะเขามีเชื่อมจิตอะเชื่อมไปเดี๋ยวคนไปออกก็หนักจิตมากนะคะ
เออ เออ
ความจริงก็คือความจริงนะคะความจริงพูดร้อยรอบก็คือมันก็ต้องเหมือนกันร้อยรอบนะคะไม่ใช่ความจริงพูดแต่ละรอบไม่ต้องเหมือนกันมันก็ไม่ใช่แล้วแต่ละอย่างที่ไปอ่ะถ้าเป็นเรื่องที่ไปพูดแล้วสังคมไม่ได้ประโยชน์หนูก็ไม่ได้ไปนะแต่ว่าหลายเรื่องที่ไปมันตรงกับเรื่องที่คิดว่าเราควรต้องพูดอย่างประเด็นความเชื่อเรื่องศาสนาอย่างเงี้ยมันไม่มีคนออกไปพูดเท่าไหร่แล้วเราคิดว่ามันเป็นหน้าที่ที่เรากลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบไปแล้วอ่ะในฐานะที่เราบวชเรียนมาอะไรมาก็อย่าให้มันสูญเปล่าเลยอย่าให้มันเปล่าประโยชน์เลยศึกมาแล้วก็ทำหน้าที่ได้เราก็ทำหน้าที่ไปช่วยกันดูแลสังคมดูแลศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หนูรู้ว่า step หรือ limit ไหนที่หนูได้จริงๆอ่ะหนูได้ควบคุมได้แต่เหมือนว่า อยากให้มันแบบถึงพริกถึงขิงนั่นแหละแต่ว่ามันถึงไปหน่อยมันใส่พริกเยอะไปหน่อย <laughs> ใส่ขิงเกินไปหน่อยมันก็เลยเกินปริมาณไปแต่ถ้าแบบพอดีพอดีก็ได้หนูก็รู้อยู่อย่างล่าสุดหรืออย่างหลังๆที่ไปออกไม่มีปัญหาเลยนะคะอย่างหนูไปออกล่าสุดหนูก็กับน้องใบบุญกับอะไรหลายๆเคสหนูก็นิ่งอยู่พอสมควร
หนูก็จะไปอีกใช่ไหม
ไปค่ะทุกรายการเลยไม่ใช่แค่โหนกระแสนะคะถ้ามันเป็นรายการที่แบบไปแล้วไปพูดเรื่องที่หนูมีความรู้แล้วก็สามารถให้แสดงทัศนะได้หนูจะไปแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะเรื่องผัวผัวเมียเมียตบตีกัน
เออ
เมียน้อยชู้อะไรกันนะล่าสุดไม่ต้องเชิญหนูไปนะคะหนูไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้